นั่งกินดักแด้เว้ย นั่งกินดักแด้แล้วเว้ย แซ่บเว้ย แซ่บครับผมกับดักแด้ ดักแด้มาฝากเจ้าลิงอ้วนครับผม นะ นั่งอ้วนตัวกลมเลย แซ่บครับผม แซ่บ กินลูกกิน นานๆได้กินดักแด้ทีครับ ซื้อมาฝากเชียว จับจับเดี๋ยว จับจับ บรรยากาศอยู่ในบ้านของเจ้าจ๋อ กินดักแด้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม อ้ำ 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 กินเลย กินเลย แซ่บ จับ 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 กินท่ามกลางฟังเสียงนก เสียงกาไปนะครับ ในบ้านของเขา เจ้าลิงอ้วนนะครับ แซ่บเลย ดักแด้ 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 จับ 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 กินไม่หยุดปากเลยเว้ย กินไม่หยุดปากเลย กินเอา กินเอาเลย เอาความน่ารักมาฝากครับผม กินลูกกิน ไปไหม เอาเว้ย เรียบร้อยแล้วเว้ย เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว เอาไง แซ่บ โอ้ย ขี้ออกแล้วเว้ย อยู่กับเจ้าจ๋ออ้วนครับผม นั่งกินดักแด้แสนอร่อย ครับ